อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ได้ฮัจญ์ที่สมบูรณ์ ปราศจากโรค และมีสุขภาพแข็งแรง โดยกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ในทุกปีจะมีผู้แสวงบุญชาวมุสลิม เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดิอาระเบียจำนวนหลายล้านคน ซึ่งเป็นชาวไทยมุสลิมประมาณ หนึ่งหมื่น คนต่อปี การเตรียมตัวก่อนการเดินทาง ควรเตรียมอุปกรณ์ในการป้องกันตนเอง หน้ากากอนามัย แอลกอฮอล์เจลล้างมือ ร่ม ชุดกันฝน ตรวจสุขภาพเพื่อทราบความเสี่ยง และเตรียมร่างกายให้พร้อม หากมีโรคประจำตัว ควรเตรียมยา และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ ที่สำคัญจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรค ก่อนเข้าประเทศซาอุดิอาระเบีย ดังนั้นก่อนเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์อย่างน้อย สิบ วัน ผู้แสวงบุญจะต้องได้รับวัคซีน สอง ชนิดคือ วัคซีนป้องกันโรคไข้กาฬหลังแอ่น ภูมิคุ้มกันจะอยู่ได้ ห้า ปี และวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ภูมิคุ้มกันจะอยู่ได้ หนึ่ง ปี ผู้แสวงบุญที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์สามารถรับวัคซีน พร้อมรับเอกสารรับรองวัคซีน โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ได้ที่สถานพยาบาลที่ขึ้นทะเบียนกับกรมควบคุมโรค และตรวจสุขภาพได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน การเดินทางไปประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อประกอบพิธีฮัจญ์ใช้เวลามากกว่า แปด ชั่วโมง ขณะอยู่บนเครื่องบิน อาจมีอาการเมาเครื่องบิน เวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน และติดเชื้อโรคระบบทางเดินหายใจ ได้จากน้ำมูก น้ำลาย ของผู้โดยสารที่อยู่ใกล้ชิดได้ นอกจากนี้ การนั่งอยู่บนเครื่องบินนาน อาจทำให้หลอดเลือดดำอุดตันที่ขา แนะนำให้มีการขยับตัว ขยับขาเป็นระยะ หรือใส่ถุงน่องทางการแพทย์ ขณะอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ต้องระมัดระวังโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ สามารถติดต่อผ่านการไอ จาม เช่นโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และโรคเมอร์ส โดยโรคเมอร์ส ยังสามารถติดเชื้อได้จากการดื่มนมอูฐที่ยังไม่ผ่านการฆ่าเชื้อ หรือรับประทานเนื้ออูฐไม่สุก นอกจากนี้ควรระมัดระวังการติดเชื้อระบบทางเดินอาหาร เช่นท้องเสีย อาหารเป็นพิษ รวมทั้งลมแดด โรคผิวหนัง หรืออุบัติเหตุ แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่ปรุงสุก สะอาด ดื่มน้ำให้เพียงพอ ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจลล้างมือสม่ำเสมอ ถ้ามีอาการป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ ควรสวมหน้ากากอนามัย หากเกิดอาการเจ็บป่วยขณะอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย สามารถเข้ารับการรักษากับทีมแพทย์ไทย ซึ่งให้บริการอยู่ที่นครมักกะฮ์และนครมาดีนะห์ หลังเดินทางกลับจากประเทศซาอุดิอาระเบีย กรมควบคุมโรคมีการคัดกรองโรคหน้าด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศในท่าอากาศยานสี่แห่ง ตลอดจนติดตามเฝ้าระวังการเกิดโรคติดต่อในผู้แสวงบุญเป็นเวลา สิบสี่ วัน หลังจากเดินทางกลับประเทศไทย โดยจะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ ติดตามสอบถามอาการผิดปกติ เพื่อรักษาและป้องกันควบคุมโรคติดต่อได้ทันเวลา ด้วยความปรารถนาดี จากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข